คุณเคยสังเกตไหม พอถึงตรุษจีน ไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ร้านค้าหรือศาลเจ้า สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเหมือนกันทุกที่คือส้ม แต่คำถามคือ ทำไมต้องเป็นส้ม ทำไมไม่ใช่ผลไม้อื่น คำตอบไม่ใช่เรื่องรสชาติ แต่มันคือเรื่องของความหมาย ย้อนกลับไปในอดีต สำหรับคนจีน วันปีใหม่ไม่ใช่แค่วันเปลี่ยนปี แต่มันคือวันที่กำหนดทิศทางชีวิตทั้งปี พวกเขาเชื่อว่า สิ่งที่คุณให้ในวันแรก จะเป็นสิ่งที่ตามคุณไปตลอดปี แล้วส้มคืออะไรในสายตาคนจีน ในภาษาจีน คำว่าส้มออกเสียงใกล้กับคำว่า โชคดี ความสำเร็จ และในบางสำเนียง เสียงคล้ายคำว่าทอง นั่นแปลว่า ให้ส้ม เท่ากับให้โชค ให้เงิน ให้ความมั่งคั่ง ยังไม่หมดแค่นั้น มองที่สีของส้ม สีส้มอมทอง คือสีเดียวกับความร่ำรวย คือสีที่คนอยากเห็นมากที่สุดในวันขึ้นปีใหม่ แล้วคุณเคยสงสัยไหม ทำไมต้องให้ส้มสองลูก ไม่ใช่เพราะหยิบง่าย ไม่ใช่เพราะดูสวย แต่เพราะคนจีนเชื่อว่า เรื่องดีต้องมาเป็นคู่ โชคดีหนึ่งครั้งไม่พอ ต้องมาเป็นสองเท่า และยังมีอีกอย่าง ที่หลายคนไม่เคยคิดถึง ส้มมีรูปทรงกลม แทนความสมบูรณ์ ชีวิตไม่ขาด ครอบครัวพร้อมหน้า ทุกอย่างหมุนไปอย่างราบรื่น เพราะฉะนั้น ส้มหนึ่งลูก ไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันคือคำอวยพรทั้งปี ที่จับต้องได้ คราวหน้าที่มีคนยื่นส้มให้คุณ อย่ารับมาแบบผ่านๆ เพราะเขาไม่ได้ให้ของ เขากำลังให้ความหวัง ให้โชค และให้ปีใหม่ที่ดีกับคุณ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ สั้น แต่ความหมายยาว กดติดตามไว้ ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน